BULLETBLACK ภูมิใจนำเสนอ เมาเซอร์ปืนพกสุดเอกลักษณ์ดีไซน์เยอรมัน คลิปนี้กดให้ผมหน่อยสัก2ยอดไลค์ขอบคุณครับ Mauser C96 หรือที่รู้จักกันในชื่อบูมแฮนเดลเมาเซอร์เป็นปืนพกในตำนาน ที่ได้รับความนิยมในหมู่นักสะสม และผู้ที่ชื่นชอบมานานกว่าศตวรรษปืนพกได้รับการพัฒนาโดยเมาเซอร์ผู้ผลิตอาวุธปืนของเยอรมันในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และถูกใช้อย่างแพร่หลายโดยกองทัพเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่ 1 และสงครามโลกครั้งที่ 2 ในวิดีโอนี้เราจะสำรวจประวัติคุณลักษณะ และผลกระทบของ Mauser C96 คุณสมบัติ Mauser C96 เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติที่ยิงกระสุน Mauser 7 63X 25 มิลลิเมตรมีด้ามจับแบบ ด้ามไม้กวาดที่ โดดเด่นซึ่งยื่นออกมาจากด้านหลังของด้ามปืนพกไปจนถึงด้านหน้าของลำกล้องทำให้ปืนมีรูปลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร C96 มีแมกกาซีนแบบถอดได้ ซึ่งบรรจุกระสุนได้ 10 นัดและป้อนด้วยคลิป stripper ปืนพกมีระยะยิงสูงสุดประมาณ 100 เมตรทำให้เป็นที่นิยมในหมู่ทหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ประวัติ Mauser C96 ได้รับการออกแบบ โดยพี่น้องพอลและวินเฮเมาเซอร์ และเปิดตัวครั้งแรกในปี 1896 เดิมที่ปืนพกนี้มีจุดประสงค์เพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์แต่ถูกนำไปใช้อย่างรวดเร็ว โดยกองทัพเยอรมันและเห็นการใช้งานอย่างกว้างขวางในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 C96 ยังถูกใช้โดยประเทศอื่น ๆ ในระหว่างสงคราม รวมทั้งจีน ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อบ็อกเซอร์หลังสงครามเมาเซอร์ C96 ยังคงผลิตอยู่และถูกใช้โดยกองกำลังทหารและตำรวจหลายแห่งทั่วโลกนอกจากนี้ยังเป็นทางเลือกที่ได้รับความนิยมในหมู่พลเรือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีน ซึ่งทั้งตำรวจและโจรใช้มัน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 C96 ถูกใช้ โดยทหารเยอรมันและมักจะออกให้กับเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ชั้นประทวนผลกระทบ เมาเซอร์ C96 มีผลกระทบอย่างมากต่อการพัฒนา หาปืนพกและอาวุธปืนโดยทั่วไป มันเป็นหนึ่งในปืนพกกึ่งอัตโนมัติรุ่นแรกที่ประสบความสำเร็จ และช่วยปูทางสำหรับการพัฒนาปืนพกอื่นๆ เช่นลูเกอร์ P08 และโคนโมเดล 1911 นอกจากนี้ C96 ยังเป็นที่รู้จักในด้านความแม่นยำและความน่าเชื่อถือ และเป็นตัวเลือกยอดนิยมในหมู่ทหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 นอกจากนี้เมาเซอร์ C96 ยังมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมสมัยนิยม โดยปรากฏตัวในภาพยนตร์ และรายการทีวีมากมายมันถูกใช้ โดยฮอนโซโลอันโด่งดังในแฟรนไชส์ Star Wars ซึ่งมันถูกดัดแปลงให้ดูเหมือนบน ฮัสเตอร์แห่งอนาคตสรุป Mauser C96 เป็นปืนพกในตำนานที่ผลิตมานานกว่าศตวรรษรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ และการออกแบบที่เป็นนวัตกรรมทำให้เป็นตัวเลือกยอดนิยม ในหมู่นักสะสม และผู้ที่ชื่นชอบ ในขณะที่ความแม่นยำ และความน่าเชื่อถือทำให้เป็นที่ชื่นชอบของทหารและเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายผลกระทบของ C96 ต่อการพัฒนาอาวุธปืน โดยเฉพาะปืนพกทำให้มั่นใจได้ถึงมรดกที่ยั่งยืน ในประวัติศาสตร์ของเทคโนโลยีอาวุธปืนสรุป Mauser C96 หรือ Bloom Handle Mauser เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติที่ยิงกระสุน Mauser ขนาด 7 63x 25 มิลลิเมตรมีด้ามจับแบบ ด้ามไม้กวาดที่โดดเด่นและกล่องบรรจุกระสุนแบบถอดได้ ซึ่งบรรจุกระสุนได้ 10 นัด C96 ได้รับการออกแบบ โดยสองพี่น้องพอลและวิลเฮล์มเมาเซอร์ และเปิดตัวครั้งแรกในปี 1896 มันถูกใช้งานอย่างกว้างขวาง โดยกองทัพเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 และยังคงผลิตต่อไปอีกหลายปีหลังสงคราม Mauser C96 มีผลกระทบอย่างมากต่อการพัฒนาอาวุธปืน โดยเฉพาะปืนพกและมรดกตกทอดที่สืบทอดมายาวนานของมันได้รับรู้ทั้งในวงการทหารและพลเรือน คอมเมนต์กันเข้ามาเลยครับ อยากให้ทำคลิปอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กัน